สวัสดีครับผม MheeGamer ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้เรามาเล่น Final Fantasy สิบ กันนะครับ หลังจากที่ Tales of จบไปเนี่ยผมรู้สึกหาเกมมาเล่นไม่ถูกเลยฮะไม่รู้จะเล่นอะไรดีนะครับ จริงๆ เคยไลฟ์ Mass Effect ไป part หนึ่งแต่ว่า คงจะไม่ไลฟ์ต่อแล้วนะครับ ปัญหามันเยอะเหลือเกินนะฮะ ขอเก็บไปเล่นคนเดียวแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากดู Mass Effect นะครับ มีหลายช่องที่เล่นนะครับ ลองลองไปดูได้ครับ ผมขอเล่นเกม อาร์ พี จี ญี่ปุ่นต่อแล้วกันนะครับ จริงๆมีเอ่อแอดเลียด้วยนะครับ ปรุงยาแต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะไม่ต้องไปต่อ พี เอส สี่ อันนี้เล่นในคอม โอเค ไปเริ่มกันเลย ถึงเวลานะครับ เลือกแบบ มันอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมไม่เคยเล่นนะฮะเคยเล่นไปนิดเดียวนะครับ อ่ะเอาตามนั้นแหละนะครับ แบบธรรมดานะฮะ แล้วก็ซาวแท็กเพลงนะครับ โอ้โห อย่างนี้นี่ part แรกนี่โดนเก็บแน่เลย แต่ช่างเถอะนะฮะ เดี๋ยวลองดู เอ่อซาวแท็กเป็นแบบไหน เป็นเอาเป็นแบบใหม่แล้วกันครับ คือมันมีให้เลือกซาวแท็กแบบ original กับแบบใหม่นะครับ มาลองดูกันกับ Final สิบ ก็ เป็นวิดีโอที่เล่นรอ Persona อีกแล้วนะครับ แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับ Final สิบ ของผมเนี่ยค่อนข้างต่ำมากเลยครับ ถ้าเกิดใครมีอะไรแนะนำก็แนะนำไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ นะครับ เปิดมาด้วยดนตรีเศร้าๆ
Listen to my story.
โปรดฟังเรื่องราวของผม
This may be our last chance.
นี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายเราก็ได้ Final Fantasy สิบ โอเค มาแล้ว เคยเล่นสมัยเพย์สองนะครับ แล้วก็เล่นไม่จบนะตอนนั้นน่ะ แถมมันพูดอะไรกันก็ฟังไม่รู้เรื่องด้วยนะ จริงๆอะแต่มันก็ยังเล่นไปได้อะนะ คิดดูแล้วกัน
Can I have your autograph?
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ
Of course.
แน่นอนอยู่แล้ว โอ้ ลายเซ็นเป็นการตั้งชื่อนะครับ ทีดัส ทีดัส ของเรา หล่อ เลย
Good luck tonight!
ขอให้โชคดีนะ
Nothing to worry about.
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ
Oh, if I score a goal,
โอ้ แล้วถ้าเกิดฉันได้คะแนนน่ะนะ
I'll, uh, do this.
ฉัน จะทำแบบนี้
That will mean it was for you,
แต่ว่าทำให้พวกเธอนะ
okay?
โอเคไหม โอ้ กรี๊ดนะครับ
What seat?
นั่งไหนล่ะ
East block in the front row!
ก็บล็อกทางตะวันออกแถว หน้าเลย
It's from the right!
จากทาง ขวาเข้าใจแล้ว
Got it.
ไหลไปเรื่อย ทีดัส โอเค คุยกับเด็กๆบ้าง
Can you sign this?
เซ็นให้หน่อยได้ไหม ครับ
No prob.
ไม่มีปัญหา ขอด้วย
Alrighty.
แน่นอน
Me too!
ขอด้วย
Take it easy.
ใจเย็นๆสิ โอ้โห popular น่าดู โอเค
Well,
เอ่ ม
gotta go.
ผมต้อง ไปแล้วนะ
Cheer for me.
เชียร์ผมด้วย
Two, three.
เอาเลย
Teach us how to blitz!
สอนเล่นบลิสหน่อย
Hey, I, I got a game to play.
เฮ้ย ฉันมีเกมที่ต้องไปเล่นนะ
Then teach us after.
งั้นสอนสอนหลังเล่นเกมเสร็จก็ได้เอ่อ
Maybe tonight, um...
บางทีคืนนี้ เอ่อ
You can't tonight.
คืนนี้ไม่ได้หรอกนะ
I mean, tomorrow.
เอ่อ พรุ่งนี้แล้วกัน
Promise?
สัญญานะ
Promise.
สัญญาเลย โอ้ หน้าเหลี่ยมเชียวนี่คือ remaster นะครับ โอเค สงสัยจะต้องอัพทุกวันแล้วเนี่ย เกมนี้ <laughs> นะครับ ทุกวันสองทุ่มเหมือนเดิม โอเคไหม น่าจะโอเคนะ อ๋อ นั่นมัน เฮ้อ ทำไมวะมีอะไร
I was in a coffee shop running away from home when I heard the news.
ผม อยู่ในร้านกาแฟ กำลังวิ่งกลับบ้าน ตอนได้ยินข่าว
Our hero, Jecht, gone,
ผู้กล้าของเรา เจษ
vanished into thin air.
หายตัวไป
<laughs> My dad must have been his biggest fan.
พ่อของผมเนี่ยเป็นแฟน ตัวยงของเขาเลย
I knew how sad he'd be.
ผมรู้ว่าพ่อ เศร้าแค่ไหน
Heck, we all were that day.
เฮ้อนึกถึงวันนั้น
Zanar, I says to myself, what are you thinking?
ซาน่า พูดกับผมคิดว่านายคิด อะไรอยู่
I went running straight back home.
ผมรีบวิ่ง กลับบ้าน
We sat up talking about Jecht all night.
แล้วก็คุย เรื่องเจษกันทั้งวันทั้งคืนเลย
My dad and I never talked so much.
พ่อกับผมเนี่ย ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
Whoa.
โอ้
Didn't mean to reminisce, folks.
ไม่ได้ ตั้งใจจะเล่าความหลังให้ฟังหรอกนะ
Anyway, ten years later, the Jecht Memorial Cup Tournament is today.
ก็นะ สิบปีผ่าน มา นี่คือถ้วยความทรงจำของเจษวัน นี้
The two teams that have won through to the finals are, of course, the Apes from A East and the Duggles from C South.
มีสอง ทีม ที่มาถึง รอบ final นั่นคือเอฟ จาก A ตะวันออกและดักเกิลจาก C ทางใต้
I know there's a lot of people out there today to see the star of the Abes.
ผมรู้ ว่ามีคนมากมายรอชมเขาอยู่
In just one year, he's become the team's number one player.
ในเวลา แค่ปีเดียวเขากลายเป็น เบอร์หนึ่งของทีม
He's Jecht's blood and the new hope of Blitzball.
เขามี สายเลือดของเจ็ต แล้วก็เป็นความหวังใหม่ของบิส บอล
What kind of super play will he show us today?
วันนี้เขาจะเล่นได้ดีแค่ไหนกันนะ
Will we see his father's legendary shot?
เราจะเห็นตำนานแบบพ่อเขาไหม
I don't think I'm the only one excited here, folks.
ผมว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่จะตื่นเต้นนะ โอ้อันนี้เป็นแบบประมาณเหมือนวิทยุนะครับ หรือแบบประกาศอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไอคนที่ว่านั่นน่ะมันไม่ใช่ใครฮะ มันคือเราเองนะครับ โอเค แต่
Make way, make way!
เอ้ยขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย แต่ก็ นั่นแหละกำลังไป
Coming through, sorry.
ขอทางหน่อย โอ้โห
Hey, I'm gonna be late.
<laughs> มีแต่คนขวางนะครับ สายแล้ว สายแล้ว เฮ้ยขอผ่านหน่อย
Hey, let go of me!
คือเหมือนเดิมนะครับ no spoil นะครับ เพราะผมยังไม่เคยเล่นจบนะครับ อย่า spoil เด็ดขาดนะครับผม ถึงเกมจะเก่าแล้ว แล้วก็เอามา remaster ก็ยังไม่เคยเล่นจบไม่มี cutscene นะฮะ ถ้าไม่มีฉากพูดก็ตามนั้นนะฮะ นั่งดูไป ชิวๆ โอ้วุ่นวายเลยทีเดียวนะครับ แน่นอน ถึงเวลาครับ ถึงเวลาที่เราจะได้เล่นสักที อ่า โอ้ทำไมมันกระตุกจัง
Huh?
โอ้หายแล้วไม่กระตุก
Auron!
เฮ้ย อารอน
What are you doing here?
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
I was waiting for you.
ฉันรอนายอยู่ ไง
What are you talking about?
นี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย วิ่งไปครับ อย่าสงสัยเด็ดขาด กำลังแบบวุ่นวายเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้นะครับ เพลงในเพลงใน เอ็ม วี นี่มันจะพาผมซวยหรือเปล่า นั่นไม่รู้เหมือนกันครับ
Huh?
เออ
Uh,
เออ
huh?
ฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ อึ้ง อืม คือลองนึกถึงว่ามันเป็นเกมสมัยปี
It begins.
สองพันน่ะ มันก็ภาพสวยมากแล้วนะ ตอนนั้นน่ะ มันเริ่มขึ้นแล้ว ล่ะ
Don't cry.
อย่าร้องสิ ทำไมมันพูดกับเราว่าอย่าร้องล่ะ เออ
Uh,
ไอเด็กนี่ใคร เอ่อ
what the?
อะไรวะ
Huh?
<laughs> เกิดอาการอึ้ง
Hey, wait!
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
Hey, not this way!
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ทางนี้
Look.
ดูนั่น ฮะ <laughs> Cutscene อีกแล้ว
We called it sin.
พวกเราเรียกมันว่าซิน
Sin?
ซินงั้นเหรอ มันแปลมันแปลว่าความชั่วนะครับ แต่ว่าเราจะเรียกมันว่าซินแล้วกัน อืม มากันเต็มเลย เออ เออ เออ
Take it.
โอ้ เอานี่ไป โอ้มีแบบท่าชูดาบ
A gift from Jecht.
เป็นของขวัญจากแจ็คนะ
My old man?
ฮะ พ่อฉันน่ะเหรอ เห็นไหม
I hope you know how to use it.
หวังว่านายคงใช้มันเป็นนะ อ้าว ฉากต่อสู้
These ones don't matter. We cut through.
ไอตัวพวกนี้ไม่สำคัญ รีบตัดผ่านไปเลย โอเคครับ วิ่งผ่านไปเลย อ้าว แบบนี้ ตีมัน อีกตัวก็เราวิ่ง คือมันเป็น intro ที่ผมประทับใจนะ เสียดายสมัยก่อนไม่ได้เล่นให้จบนะครับ คือเป็นแบบเปิด
Don't bother going after all of them.
ตัวที่ผมประทับใจ มากเลย
Cut the ones that matter and run.
อย่าไปอย่าไปสนใจพวกมันเลย ตีเฉพาะตัวที่ขวางทางแล้ววิ่ง โอเค นะครับ ทีละตัวมีสามตัวนะครับ ที่ขวางทาง คือตอนที่เกมนี้มันออกมาผมภาษาอังกฤษนี่ยังยังไม่ได้เลยดีกว่าครับ ไม่รู้เลยว่ามันพูดอะไรกันนะครับ แล้วก็ก็เล่นๆไปนะแต่รู้สึกว่าภาพมันสวยมากนะครับ ตอนนั้น ตอนนี้นี่มีโอกาสนะครับ จริงๆซื้อมานานมากแล้วครับ แล้วก็เล่นไปเล่นไปหน่อยหนึ่งแล้ว แล้วก็เอ้ยไม่ได้เล่นนะครับ drop ไปเพราะว่าเกมมันเยอะนะครับ แต่ว่าเออเราเลือกมา cast ดีกว่า เราจะได้เล่นให้จบด้วยนะครับ <laughs> โอเคลุยอ้าวตัวอะไรวะเนี่ยปลาหมึกนะครับไอสัตว์ประหลาดนี่เหมือนปลาหมึกเลยเดมิอืมโอ้ร้อยอารอนเลือดเจ็ดร้อยอะครับ
Get out of my town!
ออกไปจากเมือง ฉันนะเว้ย
Some can't wait to die.
พวกมันรอความตายอยู่นั่น Overdrive นะครับเอ่อมันเป็นแถบข้างใต้ เอช พี กับ เอ็ม พี นะครับโอเคคืออันนี้เดี๋ยวเราลองกดดูโอ้โหตีทุกตัวเลยเว้ย กดปุ่มอะไรมั่งเนี่ยลงขึ้นซ้ายขวา L B R B A B งงนะครับเพราะว่าไปสับสนกับปุ่ม พี สี่ นะฮะเฮ้ยแต่แต่มันตายหมดก็โอเค คือไปสับสนกับปุ่ม พี สี่ ครับเพราะว่า <laughs> นั่นแหละนะครับอันนี้เป็นปุ่ม Xbox นะครับก็ทำให้ผมงงไป โอเคต่อไปก็เป็นของอ่า Tidus นะครับ Spirit Cut โอเคกดกดอ่าได้เกรดครับ เยี่ยม สามร้อย ลองตี ห้าร้อยโอ้โห โอ้โหอารอนนี่อารอนนี่เถื่อนใช้ได้นะเนี่ยลองดูลองดูทีดัสตี เจ็บ เอาไงดี ใช้ item ก่อนแล้วกันนะครับมี potion สิบอันเนี่ย มาใช้เลย มา แล้วก็ ตัวนี้ มันปล่อยท่าอะไรใส่ละอ๋อ เป็นท่าไฟฟ้านี่เอง นึกว่ามันปล่อยท่าอะไรใส่เรา โอเค ต่อ power break นะครับลองใช้ skill โอ้ห้าร้อย มันจะตายแล้วดิ ตีครับ อืม เดมิ power break โดนเข้าไป อืม เจ็บเลยสิ เจ็บปวดรวดร้าว ชนะแล้วนะครับ โอเค อารอนก็วิ่งไม่รอเลยนะครับโอเคไปทางนี้ ลุงแบบลุงวิ่งไม่รอเลยอะลุง เอ่อ
What are you laughing at, old man?
หัวเราะอะไรตาแก
Auron, let's get out of here!
อารอนรีบไปเถอะ
We're expected.
พวกมันรอเราอยู่ฮะ
Huh? Give me a break, man!
เฮ้ยขอพักหน่อย โอ้มากันเต็มเลยเว้ย โอ้ แล้ว คืออันนี้นะผมจำได้ว่าต้องตีไอ้เครื่องจักรนะครับ ไอ้อันนั้นอะ เลือกไม่ได้ไอ้ข้างๆอะ รู้สึกว่านะครับว่าต้องตีไอ้ข้างๆแต่ มันเลือกไม่ได้อะมันก็เลือกได้เท่านี้ งง เอ่อ อ่ะงั้นตีไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันครับ ปีกเริ่มกระพริบแล้วยังไง เอ่อ power break อ่ะเอาตัวไหนดี เอาตัวนี้แล้วกันอืม overkill ทีเดียวตายเรียก overkill แล้วทำไมอ๋อมัน ทีดัส เอ่อ อ่ะเอาตัวที่ปีกกระพริบนี่แหละนะครับ โอ้ ปีกเริ่มกระพริบอีกแล้วแล้วมัน คือผมจำได้ลางๆว่าปีกกระพริบมันคือมันจะตีเราแย่แน่
This could be bad. That!
ๆนั่น
Knock it down!
ตีมัน
What?
อะไรนะ
Trust me, you'll see.
เชื่อฉัน แล้วนายจะรู้เองจ้ะ อืม power break นะครับใช้ตีไอตัว ไอไอเครื่องจักรนะครับตอนนี้ตีได้แล้วฮะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวพวกที่มีปีกกระพริบมันจะตีเราเปล่าแต่ช่างเถอะนะครับ ซะหน่อย อืมอ้าวอิมิว มันทนธาตุอ่ะเดี๋ยวนะครับ โดนเข้าไป <laughs> ไม่ได้ก็ไม่ได้อะ ไม่ได้ก็ไม่มีปัญหา ปีกกระพริบอีกแล้ว อ่ะ ตายซะ โอ้ยมันจะหล่นแล้วนะครับปาทีดัสใช้ยาหน่อย เพราะว่าใกล้ตายนะผมไม่อยากให้ตัวละครนอน สปาย เออ โดน หล่นไปสักทีสิ ไม่หล่นนะครับ อ้าวแต่แต่น่าจะจบแล้วหล่นแล้วครับ
Whoa!
โว้
Whoa!
ว
Go.
ไปเถอะ โอเค
Ah!
โอเค โอเค คว้าไว้ cutscene อีกแล้วครับ
Auron!
อารอน
Auron!
อารอน
You are sure?
แน่ใจนะ มันไม่ได้ทักพูดกับเราอ่ะ มันหันไปแล้วบอก แน่ใจนะ คิดดูแล้วกัน มันมีอะไร แน่ๆ
This is it.
นี่แหละ ที่นี่แหละ
This is your story.
นี่คือเรื่องราวของนาย
It all begins here.
มันเริ่มต้นขึ้นที่นี่
Hey!
เฮ้ย
Hey!
เฮ้ย อะไรวะ
My old man?
พ่อของฉันงั้นเหรอ ตาแก่ของฉันนะครับ กด A เพื่อลง อ่ะ ว่ายไปข้างหน้าไม่ได้นะครับ ได้แต่กด A อย่างเดียว แล้วมัน มันยังไงเอ่ย อ่ะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเมืองจะแบบจมไปในน้ำแล้วอะอ๋อ ทางนั้นหรือเปล่า เดี๋ยวเราลงไปหาตาแก่นะครับ ตาแก่ที่ว่า เอ้า อะไรเนี่ย ทำไมกลายเป็นเด็ก
I thought about a lot of things.
ผมคิดหลายเรื่องเลยล่ะ
Like
อย่างเช่น
where I was,
ผมอยู่ที่ไหน กันแน่
what I got myself into.
ผมไป ยุ่งกับเรื่องอะไรเข้า
I started to feel
แล้วก็
lightheaded,
รู้สึกหัวเบา ไปหมด
and then
แล้วก็ง่วงด้วย
sleepy. I think I had a dream.
ผมคิดว่า
A dream of being alone.
กำลังฝัน อยู่ ฝันว่าอยู่คนเดียว
I wanted someone,
อยากให้มีใครบางคน
anyone, beside me,
ใครบางคนอยู่ข้าง
so I didn't have to feel alone anymore.
กาย ผมจะได้ไม่ต้องรู้สึกเหงาอีกต่อไป น้ำเน่าจัง อ่า เออ โอ้โห ตื่นแล้วครับ เออ งงเลยทีเดียว
Huh?
อ๋อ บอกไปก่อนว่า no spoil นะครับ
Anybody there?
มีใครอยู่ไหม คือจริงๆผมเล่นเลยตรงนี้ไปแล้วแหละ แต่ผมยังเล่นไม่จบไง
Auron!
ก็เลยไม่อยากจะโดน spoil นะครับ อารอน เฮ้
Hey!
ย หงายดิ ไอ้นกนี่วินหนีไปเลยครับ แผนที่ขึ้นมาแล้ว น่าจะให้เราบังคับแล้วนะ อ่า ไปไหนดี ทางขวามือมีอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูหน่อยดีกว่า เห็นมันเป็นแบบไอ ไอที่มันเด้งๆอยู่อะนะครับขึ้นมา เป็นสีฟ้า อะไรเอ่ย อะไรไม่รู้ครับอ่านไม่ออกนะครับ
What do we have here?
อะไรวะเนี่ย
Nope, can't read it.
ไม่อ่ะอ่านไม่ออก <laughs> ใช่ครับมันเป็นภาษาเอ่อ ถ้าในเกมนี้รู้สึกจะเป็นอัลบายอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยว เท่าที่จำจำได้นะ คืออ่ามีหีบด้วยนะครับสองร้อยกิล ก็ อย่าว่ากันจริงๆค้างเกมปรุงยาเอาไว้นะครับ แต่ว่าเรา ขอไอ้นี่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมแบบขี้เกียจยก พี สี่ มาต่อนะครับ มันลำบาก นะครับแบบตอนนี้ไม่ได้แตะ พี สี่ เลยเนี่ยตั้งไว้เฉยๆนี่มันอะไรเนี่ย Introduction to Albi นะครับ เป็นแบบ Primer มันเป็นตัวช่วยถอดรหัสภาษานะครับ ก็ ซึ่งก็จริงๆก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เหมือนกับว่ามันให้เราเลือก save save เกมเก่านะครับแล้วก็เอามามันจะเอาแบบข้อมูลภาษาที่เราที่เรารู้อยู่แล้วมาให้นะครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้อะไรเลยเพราะว่าอีก save หนึ่งก็เล่นไปนิดเดียวนะครับก็ถือว่าถือว่าไม่รู้อะไรเลย <laughs> มันเผื่อสำหรับคนเล่นหลายรอบมั้งคิดว่านะ โอเคมีจุด save แล้วครับเอาเป็นว่า part นี้ขอจบที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากไลค์วิดีโอแล้วก็ไปดูเกมเก่าๆที่ผมเคยเล่นได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอไว้ให้ส่วนวันนี้ผมไปละแล้วเจอกันนะครับคอมเมนต์คุยกันด้วยก็ดีครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่อย่า spoil โอเคไปแล้วสวัสดีครับ